ขอทุกคนช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ จากทาง CBNThailand นะครับ
ตอนนั้นก็เป็นครั้งแรกที่มีเพื่อนนะครับ มาเล่าเรื่องราวพระเจ้าให้ฟัง แต่เราก็เฉยๆ เพราะเราเชื่อตัวเองมากกว่า เราเชื่อในความเป็นจริง เราเชื่อในธรรมชาติ เราเชื่อในสิ่งที่ตามองเห็นวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้ แล้วเดี๋ยวเราจะเห็นเองครับว่าพระเจ้าเนี่ย จริงตั้งแต่ก่อนเราจะรู้ตัวซะอีก ผมเบสณรรฐพงษ์ ผู้ภักดีวงศ์นะครับ ก่อนรู้จักพระเจ้า ก็เป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่ง ส่วนตัวที่เคยได้ยินเรื่องราวของพระเจ้ามานานมากแล้ว มีโอกาสได้ไปอยู่ที่ต่างประเทศตอนช่วงมัธยมต้น ตามคุณแม่ไป คุณแม่ไปทำงานที่ประเทศนอร์เวย์ พอไปเรียนที่นั่นเนี่ยมันก็จะมีวิชาหนึ่งที่เหมือนกับเป็นคริสเตียนคริสเตียนศึกษาที่เด็กทุกคนต้องเรียน เราก็เข้าไปเรียนแบบเด็กไทยเนาะ คือเรียนแบบว่าท่องจำ แล้วก็สอบได้คะแนนมากกว่าเพื่อนในห้องอีก เรื่องพระคัมภีร์นี่รู้เรียนเรื่องไหนเข้าใจสนุกเหมือนอ่านนิทาน นั่นน่าจะเป็นช่วงแรกๆที่ได้ยินเรื่องราวของพระเจ้า แต่ตอนนั้นในความคิดสมัยเด็กเราก็คิดว่ามันเหมือนมันก็สนุกดีเหมือนนิทานเหมือนนิยายอ่ะเหมือนสตอรี่เราฟังแล้วก็ตื่นเต้นดี แต่ไม่เคยคิดว่ามันเป็นจริงหรือไม่จริง จนกระทั่งได้กลับมา อยู่ที่เมืองไทย ตอนนั้นก็เป็นครั้งแรกที่มีเพื่อนนะครับ มาเล่าเรื่องราวพระเจ้าให้ฟัง เราก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องราวพวกนี้เราเคยได้ยินหมดแล้ว แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ตื่นเต้นอะไร แต่ว่ามันมันเป็นช่วงที่ทำให้เราได้เริ่มคิดมากขึ้นมากกว่าว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แค่เรื่องราวเหล่านี้หรือเปล่า เพราะเขาพูดถึงเรื่องของประสบการณ์ ความสัมพันธ์กับพระเจ้าส่วนตัว มันมีประสบการณ์ได้นะ เราก็จากที่ไม่เคยได้คิดมากกว่า ว่าพระเจ้าจะจริงอะไรมากมาย ก็คิดว่าก็คงเป็นศาสนาหนึ่งที่ดีแหละ แต่เราก็เฉยๆ เพราะเราเชื่อตัวเองมากกว่า เราเชื่อในความเป็นจริง เราเชื่อในธรรมชาติ เราเชื่อในเชื่อในสิ่งที่ตามองเห็นวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเห็นแล้วเราสบายใจเราเชื่อ ต่อไปเป็นเรื่องของพระเจ้าครับ มันเป็นเรื่องที่มันเหมือนอีก มันมีอีกมิติหนึ่งซ้อนอยู่ ซึ่งเพื่อนก็พยายามเล่าเรื่องพระเจ้าให้ฟังอย่างงู้นอย่างนี้มีประสบการณ์แล้วก็แบบเออ ก็ดีนะ ก็ตื่นเต้นดี แต่ก็ไม่เกี่ยวกับเรา จนพอได้มีโอกาสไปรู้จักกับกลุ่มพี่ๆที่เป็นคริสเตียน อันที่มหาวิทยาลัยนะครับ ตอนนั้นอยู่ที่ เอ แบค ก็เลยค่อนข้างเข้าไป เพราะว่าพี่ๆเขาใจดี ติวหนังสือให้พาไปกินขนม พาไปเลี้ยงข้าว แต่มากไปกว่านั้นนะครับ คิดว่าก็คงคงซึมซับบางอย่างไปเรื่อยๆ แล้วก็เห็นบางอย่างที่ที่เขารักและปรารถนาดีแล้วแคร์ต่อกัน ซึ่งเราคิดว่ามันก็มันก็ดีนะ แต่สำหรับเรามันก็ เราไม่อยากไปยุ่งกับใครมากอยู่แล้วอะไรเงี้ย จากจุดนั้นนะครับก็ค่อยๆเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์ แล้วก็แน่นอนที่สุดพอเราเราเริ่มสนิทสนมหรือเริ่มเริ่มใกล้ชิดกันมากขึ้น มันก็เริ่มมีประสบการณ์ในชีวิตต่างๆที่เข้ามา จนจำได้ว่าก็มีมีหลายครั้งอยู่เหมือนกันนะครับที่ที่เหมือนกับว่า มันมันเกินการควบคุมและสุดมือของเรา มันก็จะมีบ้าง ซึ่งเราก็จะรู้สึกหงุดหงิดเนาะแล้วเราก็อธิษฐานเล่นๆก็ได้ เออตอนนั้นสมัยก่อนมันก็จะแบบว่า อธิษฐานแบบขอรถเมล์บ้างอธิษฐานขอแบบวันนี้จะไปสอบควิสลืมเอาเนคไทเข้ามาอะไรเงี้ยแล้วทุกครั้งอธิษฐานได้นะ แต่ไม่ตื่นเต้นรู้สึกว่าเออก็ดีก็คงฟลุกมั้งหรือแบบว่ามันก็ก็ได้ก็ได้ก็ดีต่อให้พระเจ้าเป็นจริงแล้วได้มันก็โอเคแต่เราก็ไม่ได้คิดว่าจะอะไรมากกว่านั้นมันก็สะสมทีละเล็กทีละน้อยนะครับจนมีโอกาส ได้ไปโบสถ์สิ่งที่คิดว่าเรา เราบายอย่างแรกก็คือหลักคำสอน ในมุมมองที่แตกต่างเพราะการอ่านพระคัมภีร์ในแบบที่เราอ่านและเข้าใจเองตีความเองอ่ะกับแบบที่อาจารย์เทศบนเวทีเนี่ยมันมีหลายมุมที่เราไม่เคยนึกถึง หรือเคยคิด แต่มันค่อยๆกลับสะสมนะครับแล้วกลับมาตอบหลายๆคำถามที่เคยอยู่ในใจเรามาตั้งแต่เด็กเช่น เราไม่เชื่อว่าเรามาจากลิงนะ ให้ตายสิอะไรเงี้ยต่อให้ครูมาบอกกันทั้งโรงเรียนเราก็บอกผมไม่ได้อยากเป็นลิงนะอะไรเงี้ยหรือแบบว่าจักรวาลนี้มันเกิดขึ้นมาจากแบบว่ากลุ่มก๊าซบิ๊กแบงอย่างเงี้ยนะเราก็รู้สึกว่ามันไม่ make sense เลยอะ สิ่งที่อยู่ดีๆไม่มีอะไรจะอยู่ดีเกิดแล้วมีอะไรขึ้นมาได้ยังไงแต่พอพออยู่ในโบสถ์นะครับเราได้ยินคำสอนการเชื่อมโยงต่างๆมันทำให้เราเห็นมิติว่าอ๋อจริงๆแล้วมันมีตรรกะ ซ่อนอยู่ในนั้นนะ ถ้าเรามองดูดีๆอะครับมันซ่อนอยู่ตามแบบเหมือนระหว่างบรรทัดเนาะให้เราได้ได้ได้เห็นและเข้าใจ แล้วทุกที่ในพระคัมภีร์ก็มีอยู่จริงทุกบุคคล อ่ะผมเป็นคนชอบแบบว่าไปพิพิธภัณฑ์เวลาไปเมืองนอกก็จะชอบไปไปดูเรื่องราวประวัติศาสตร์อันนี้ชื่นชอบอยู่แล้ว ฉะนั้นพออ่านพระพระคัมภีร์แล้วรู้ว่าเป็นประวัติศาสตร์จริงๆเนี่ยโอ้นี่ตื่นเต้นความตื่นเต้นเพิ่มขึ้นเยอะเลยแล้วบอกอ๋อนี่สวนเอเดนมันคือจริงเหรออะไรเงี้ยแต่ก่อนคิดว่าอ๋อเป็นเป็นนิทานเล่าเรื่องต้นกำเนิดโลกอะไรเงี้ย แต่พอบอกว่าความเป็นความจริงความบาปเกิดขึ้นจริงแล้วส่งผลถึงเราจริงเราก็เริ่มคิดมากขึ้นลึกขึ้น เริ่มเชื่อมโยงตรรกะ ไปไกลขึ้นแล้วก็เริ่ม make sense กับตัวเอง ต้องบอกว่าไม่ได้เชื่อซะทันทีนะครับ ส่วนตัวผมใช้เวลา ไม่ต่ำกว่าแปดเดือนนะอยู่ในโบสถ์ จนมันค่อยๆค่อยๆเหมือนกับน่าจะเก็บเล็กผสมน้อยจนเราเริ่มเห็นบางอย่างที่รู้สึกว่า เออมันมีตรรกะบางอย่างในหลักการของพระเจ้าอยู่ที่มันอธิบายได้แจ่มชัดและมากกว่าตรรกะอื่นๆที่ทางวิทยาศาสตร์มีสมมติฐานหรือเป็นทฤษฎี ซึ่งเราก็เราก็รู้ว่าทฤษฎีมันอาจจะไม่ใช่ความจริงก็ได้เนาะทฤษฎีมันถูกทดแทนกันตลอดเวลาแล้วแต่ว่าค้นพบอะไรมากขึ้นแต่หลักการพระเจ้ากลับเป็นสิ่งที่มันอยู่นิรันดร์ แล้วมันก็กลับมาพูดเรื่องเดิมๆซ้ำๆเดิมๆแค่เราต่างหากเข้าใจมันลึกขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นจุดที่ทำให้เราค่อยๆได้เหมือน connecting dots อ่าต่อจุดไปเรื่อยๆเราเริ่มเข้าใจอะครับกลไกเหล่านี้กับตัวเอง บวกกับค่อยๆมีอีกฝั่งหนึ่งด้วย คือนอกจากความรู้ความเข้าใจเนี่ย มันเริ่มเห็นประสบการณ์บางอย่างที่มันค่อยๆสะสมเช่นกัน มันเลยจึงทำให้เราเข้าใจว่าอ๋อจริงๆเรื่องแบบนี้ แม้เราอยากจะเข้าใจมันให้หมดในโลกใบนี้ด้วยหัวสมองของเราเนี่ยนะที่คิดว่าฉลาดมากเนี่ยนะแต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะมันไม่สามารถเข้าใจทุกอย่างได้หมดหรอก เพราะมันก็จะเข้าใจได้แค่ระดับหนึ่ง แบบที่เราพอจะ make sense กับมันแล้วไปต่อ แต่ในความเป็นจริงแล้วมันมีความเป็นจริงอีกด้านหนึ่งเหมือนกันที่เราไม่เคยแม้แต่จะตระหนักรู้ครับ หรือเห็นเลยว่ามันเกิดขึ้นคู่ขนานตลอดเวลา แต่ก่อนเนี่ยเราก็คิดว่าโลกฝ่ายวิญญาณมันแบบโหสายมูหรือเปล่าเนี่ยฝ่ายวิญญาณมันคืออะไรแบบผีลอยเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ยแต่จริงๆฝ่ายวิญญาณมันเป็นเรื่องใกล้ตัวเรามาก แล้วมันเป็นเรื่องประสบการณ์เชิงลึก ส่วนบุคคลที่ แท้จริงก็จะไม่มีใครตอบได้ชัดเจนนอกจากตัวเราเองลึกๆ ถ้าเราลงไปลึกมากพอในตัวเราอะครับ เราจะเจอเสียงนั้น เราจะเจอพื้นที่นั้น เราจะเจอประสบการณ์นั้น เราจะเจอสิ่งที่มันเป็นเพื่อเราโดยเฉพาะ อ่า มันเป็นสิ่งที่มันจะมีพลังขับเคลื่อนเรา และมันคือเหตุผลของการมีชีวิตอยู่ และมันเป็นต้นกำเนิดของทุกอย่าง พอมันเริ่มมาเจอสิ่งเหล่านี้ครับ มันเหมือนค่อยๆ ค่อยๆ ลอกไปทีละ layer ทีละกระเทาะไปทีละเปลือก จากตอนแรกที่คิดว่าทุกอย่างมันต้องอธิบายได้เข้าใจได้หมด มันก็เริ่มมีส่วนของการเปิดใจมาสู่ฝั่งด้านนี้มากขึ้น ซึ่งในความเป็นจริงเราใช้สิ่งเหล่านี้ทุกวันนะ แต่เรากลับไม่เคยสังเกตเขามากกว่า จริงๆแล้วเวลาคริสเตียนพูดถึงความเชื่ออย่างเงี้ยเราก็คิดว่าความเชื่อมันยังไงอ่ะมันคือยังไงก็ถ้ามันมันเห็นด้วยตามันพิสูจน์ได้ก็ต้องก็เชื่อได้ มันเหมือนกับเป็นเหตุและผลแบบนั้น แต่ในความเชื่อในมิติของคริสเตียนแล้วเนี่ยมันมันไปไกลกว่านั้นเยอะมาก เพราะมันมีหลายอย่างมากที่เราก็ไม่เห็นจริงๆนะ แต่เราก็รู้อะว่ามันอยู่ตรงนี้ อยู่ที่ว่าเราอะจะกระเทาะเปลือกเราไปนะ แล้วก็ค่อยๆค้นเจอร่องรอยพวกนี้ได้เร็วแค่ไหน แล้วก็รู้ไหมจับมาประติดประต่อ จนเห็นว่ามันทำงานในชีวิตเรา และสุดท้ายเราเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ยิ่งใหญ่นี้ยังไงบ้าง มันก็เลยเกิดประสบการณ์มาเรื่อยๆครับ จากนั้นก็ยาวเลย พอตัดสินใจก็อ่ะงั้นลองเชื่อพระเจ้าดู มันเหมือนจิ๊กซอว์ที่มันค่อยๆต่อเป็นชิ้นๆ แล้วภาพมันชัดขึ้น จริงภาพมันอยู่ตรงนั้นอยู่เสมอแหละ แต่อยู่ที่ว่าคุณเห็นภาพมันชัดมากขึ้นแค่ไหน ต้องบอกว่าความคลุมเครือหรือความไม่มั่นใจในพระเจ้าน้อยลงไปเรื่อยๆ พูดงี้ดีกว่า จนกระทั่งจุดหนึ่งพอหันกลับมาดูอ่ะ เออ มันเกินจุดนั้นไปไกลมากแล้วอ่ะ คือตอนนี้มันไม่ใช่ว่าเราเชื่อหรือไม่เชื่อ แต่เราเชื่อบนพื้นฐานความจริงตรรกะของพระเจ้า แต่เรารู้ว่าถ้าเราจะจบที่ตรรกะ เราก็ไปต่อไม่ได้ มันถึงมันถึงเหมือนกับไปเจอด่านหนึ่งอ่ะ แล้วมันต้องไปไปอีกด่านหนึ่งอ่ะ เออ เพื่อจะไปค้นพบอีกพื้นที่หนึ่งในการเดินกับพระเจ้าแล้ว เพราะมันมองด้วยแค่ตรรกะของสมองไม่ได้ แต่ว่าแน่นอนที่สุด พี่ก็เชื่อว่าพระเจ้าสร้างเรามาแบบที่เราจะมีเหตุและผลเพียงพอที่จะเชื่อพระเจ้าแล้วไปต่อได้ แต่ก่อนมันชอบคิดว่าแบบหูต้องเชื่อแบบเราต้องรู้ให้หมดอะแล้วเราถึงจะตัดสินใจเชื่อ คิดแบบนั้นให้ตายก็คงยังเชื่อไม่ได้เนาะ แต่สุดท้ายมันก็มาเจอจุดที่ว่าโอเคงั้น แค่ไหนที่ make sense และเพียงพอสำหรับเรา ที่เราจะเริ่มเปิดไปอีกเลเวลหนึ่งได้ อ่ะมันเริ่มจากจุดนั้น พอเริ่มจากจุดนี้ปั๊บเราก็เลยเริ่มรู้สึกว่าอ๋อจริงเรื่องพระเจ้ามันยิ่งใหญ่กว่าสมองเราเยอะมาก ถ้าเราจะจำกัดพระเจ้าอยู่ในความรู้ความเข้าใจเราพระองค์ก็ไม่ใช่พระเจ้าตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่แน่นอนที่สุดพระองค์ก็น่ารักมากที่ก็ยังสำแดงให้เราเข้าใจได้ ผ่านหัวสมองอันน้อยนิดของเราเนี่ยนะแต่มันก็เพียงพอที่เราจะต่อ dots ไปอย่างอื่นที่เราไม่เคยรู้ตัวและไม่เคยรู้จักตัวเองมาก่อน ได้เช่นกันพี่ว่าประตูเหล่านั้นแหละมันทำให้เราเราหลุดไปอีกอีกอีกมิติหนึ่งอะครับที่ทำให้เราได้เห็นและเข้าใจตัวเอง คราวนี้มันไม่ใช่แค่ว่าอ๋อผมไม่ได้มาจากลิงแล้วหรือ โลกไม่ได้มาจากฝุ่นก๊าซแล้วแต่ว่าเฮ้ยแล้วแล้วเราอยู่บนโลกนี้ทำไม ทำไมพระเจ้าสร้างเรามาเช่นนี้ มันมีวัตถุประสงค์อะไร อะไรทำให้ทุกอย่างมันพอเหมาะพอเจาะพอดีสำหรับแผนการชีวิตเราแต่ละวัน เวลาเหตุการณ์ที่มันส่งเข้ามาหรือ life assignment มันถูกมอบเข้ามาในชีวิตเราแต่ละวันเนี่ยมันมี อะไรซ่อนอยู่บ้างเหมือนเล่นเกมนักสืบกับพระเจ้าเวลามันเกิดอะไรที่เราคาดไม่ถึงอ่ะ มันเป็นทรายเลยว่าเฮ้ยมันถึงเวลาที่เราต้องแก้โจทย์ แล้วรู้ให้ได้ว่าถอดรหัส แต่ถอดรหัสต้องไม่ใช้หัวอย่างเดียวแล้ว มันต้องใช้ใจด้วยเยอะขึ้น เราจะต้องรู้สึกว่าเราสัมผัสพระเจ้ายังไงพระเจ้ากำลังจะส่ง คลื่นความถี่หัวใจยังไงมาให้เราแบบสัมผัสได้บ้างหรือเราจำเป็นต้องรู้สึกยังไงกับมันก่อน เราถึงจะทะลุมาอีกด่านหนึ่งได้แล้วเราต้องลงมือทำอะไรบ้าง จริงส่วนตัวเชื่อพระเจ้าในเรื่องของเวลาพระเจ้าเรียกเรามามันมีความสมดุลอยู่ ในเรื่องของ head heart แล้วก็ hand มันมีทั้งสามองค์ประกอบในชีวิตของแต่ละคนเสมอแต่สำหรับอย่างอย่างของผมเนี่ย มันจะเป็น head นำ เป็นหลัก ฉะนั้นเนี่ยโหมดของตัวเองเวลามาเชื่อพระเจ้ามันต้องทำความเข้าใจเยอะ แล้วมันก็อยู่ในโลกของหัวเยอะ กว่าจะยอมปล่อยตัวเองลงมาที่ heart ที่ใจหรือที่ที่ hand ได้ ในขณะที่บางคนอาจจะเริ่มด้วย heart เยอะ เขาต้อง feel ก่อนเขาต้องอินก่อนเขาต้อง sense เขาต้องรู้สึกสัมผัสจริงๆก่อน แล้วเขาค่อยไปเปิดโหมดอื่นแต่ละคนเชื่อว่าพระเจ้าสร้างมามีประตูไม่เหมือนกันเพื่อให้เราเข้าถึงความจริงของพระเจ้า แต่สุดท้ายสิ่งที่เราค้นพบก็คือว่าสุดท้ายมันไม่ใช่อยู่ที่ head heart หรือ hand หรอกเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันมันทะลุสามประตูนี้ได้อะเราจะมาเจอบางอย่างที่เรียกว่าเป็นโลกด้านจิตวิญญาณข้างในเรา เพราะเมื่อถึงจุดนั้นน่ะเราจะไม่ถูกหัวกัก ให้มัวแต่มีคำถามปั่นไปเรื่อยๆหรือถูกกักด้วยใจที่เราก็รู้สึกอะไรก็ไม่รู้นัวเนียไหลถลายไปเรื่อยเปื่อยจริงบ้างไม่จริงบ้างหรือติดอยู่ที่ hands คือร่างกายที่แบบว่ามัวแต่ไปทำอะไรเยอะไปหมดในโลกโดนกระแสโลกปั่น จนไม่รู้ว่าจริงๆแล้วตัวเองคืออะไรกันแน่ พอทุกอย่างมันมีความสอดคล้องอะครับจุดนั้นคือจุดที่พระเจ้าจะสำแดง ความยิ่งใหญ่บางอย่างของของเฉพาะสำหรับเรา ส่วนตัวมีประสบการณ์กับพระเจ้าเช่นนี้มาเรื่อยๆตลอด จนเราเริ่มเห็นแล้วว่าอ๋อโอเค มันก็มีการเรียนรู้เยอะเนาะ บางทีก็ไปติดอยู่หล่มนั้นบ้างหล่มนี้บ้างทำได้บ้างพลาดบ้าง ล้มบ้าง ลุกบ้าง พระเจ้าช่วยบ้าง พระเจ้าตีบ้าง มันก็เป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ แต่สุดท้ายเราก็เริ่มเข้าใจว่าสิ่งสำคัญที่สุดมันไม่ใช่อยู่เรื่องที่ที่ที่เป็น physical หรือที่ตามันมองเห็น แต่จริงๆมันเป็นโลกข้างในเราที่พระเจ้า สร้างไว้อย่างยิ่งใหญ่มากกว่าเยอะมาก ที่อยากจะให้เราเข้าไปสัมผัส มันคือนิรันดร์กาลในตัวเราเนาะในโลกฝ่ายวิญญาณ ที่พระเจ้าอยากให้เรามีประสบการณ์ในโลกใบนี้กับการทรงสถิต กับการที่พอ พอคนคนหนึ่งได้ได้เยี่ยมเยียนพระเจ้าในบางวินาทีหรือบางโมเมนต์ มันบอกไม่ได้เลยนะว่าประสบการณ์แต่ละคนหน้าตาเป็นยังไง เพราะว่าเขามันอธิบายด้วยหัวไม่ได้อะแต่เราจะรู้ว่าอันนี้มันใช่อะ ไอ้อันนี้แหละคือสิ่งที่ มันอาจจะไม่ง่ายสำหรับหลายๆคนสำหรับตัวเองก็ไม่ง่ายเลย กว่าจะถึงจุดพวกนี้ได้ใช้เวลาเป็นปีๆแต่มันก็คุ้มค่าในการลงทุนลงแรง เพื่อเราจะได้แกะ ปอกเปลือกเราออกมา แล้วค่อยๆให้พระเจ้าเปิดเผย ในสิ่งเหล่านี้มากขึ้น มีคนถามเสมอว่าทำไมมาถึงตัดสินใจเชื่อพระเจ้าเขาไม่ค่อยคิดว่าคนอย่างเราจะแบบเชื่ออะไรประมาณเทือกๆนี้ได้ก็จะมีคนถามเยอะ แล้วสิ่งที่เราเราจะตอบเสมอหาคำตอบดีกว่านี้ไม่ได้ก็คือก็หาความไม่จริงของพระเจ้าไม่ได้ จบ มันก็คือชัดเจนในเรา เออส่วนตัวไม่ใช่คนแสวงหาเรื่องแบบ ฤทธิเดชอิทธิฤทธิ์ความมหัศจรรย์อะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ใช่แนวนั้นแต่ไม่ได้ปฏิเสธ มีก็ดีก็ตื่นเต้นดีแต่ไม่ใช่เรื่องหลักของชีวิตแต่เราแสวงหาความเป็นจริงของชีวิตเรากับพระองค์ และประสบการณ์ในมิติฝ่ายวิญญาณ ที่เราจะได้เราจะได้เข้าใจ ส่วนลึกในตัวเองเท่าที่เราจะทำได้ในโลกนี้ แล้วก็มีประสบการณ์ไปพร้อมๆกับพระเจ้า ฉะนั้นถามว่าอะไรทำให้มั่นใจทุกทุก จิ๊กซอว์ครับ ทุกไทม์ไลน์ที่พระเจ้าให้ทุกประสบการณ์ที่เราไม่ละเลย ทุกการสังเกตที่พระเจ้าเปิดเผย ทุกประสบการณ์ที่พระเจ้าร้อยเรียงให้กับเรา เราเชื่อว่าทุกคนที่มาเชื่อพระเจ้าก็จะเห็นแบบนี้แต่เราไม่เห็นวันนี้หรอกจนกว่ามันจะเดินไปจุดหนึ่งอะแล้วมองย้อนกลับมา แล้วมันจะแบบโห มันเป๊ะมากเลยนะ คือทุกอย่างมันต้องเวลานี้โมเมนต์นี้จังหวะนี้ตรงนี้โจทย์นี้ เออต้องเจ็บปวดขนาดนี้ต้องเจอกับเรื่องท้าทายมากขนาดนี้ แล้วมันก็ประกอบเป็นเราวันนี้ อันนี้ต่างหากที่พี่รู้สึกว่ายิ่งกว่าประสบการณ์แต่ละวันที่เราได้ซึ่งอันนั้นดี แต่มันคือโคตรเจ๋งอะคือแผนการที่ซ่อนอยู่ ที่เราไม่มีทางรู้มาก่อน แต่เมื่อทุกครั้งที่เรามองย้อนกลับไปอะ เราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอะ ที่มันไม่มีทางเกิดขึ้นจากน้ำมือเราแน่ๆ ทุกวันมันเลยยิ่งทำให้เราตอกย้ำในความเชื่อครับว่ามันคือแผนการ ที่พระเจ้าให้ เราไม่มีเรื่องบังเอิญ สิ่งที่พูดกับตัวเองเสมอก่อนมาเชื่อด้วยซ้ำคือ เราไม่เคยเชื่อว่ามีเรื่องบังเอิญในโลกนี้ ทุกอย่าง มันมันมีหนทางของมันอยู่ แต่เราอะไม่รู้ไง หน้าที่ของเราคือ ค้นพบ ค้นเจอ แล้วก็ขอการสำแดงเหล่านี้ แล้วเดี๋ยวเราจะเห็นเองครับว่าพระเจ้าเนี่ย จริงตั้งแต่ก่อนเราจะรู้ตัวซะอีก พระเจ้า reset โลกความเป็นจริงของเรา ที่เราเคยเชื่อและเคยคิดว่ามันมันเป็นเช่นนั้น แล้วเราพึ่งพา แต่พระเจ้า reset โดยการที่ไม่ได้ทำลายโลกเราทิ้งนะ แต่เหมือนพระองค์เปิดให้เห็นแบบว่าไอ้ที่เรารู้ว่ามันแบบ นิดเดียวเองอะ แต่พระเจ้าซ่อนอะไรใหญ่กว่านี้ไว้เยอะมาก ฉะนั้นคำว่า reset มันคือเหมือนแบบ มันเหมือนตาเรามืดบอดแล้วมืดมัวเนาะ เราคิดว่าสิ่งที่เห็นสลัวสลัวเป็นสิ่งที่ชัดแล้วในวันนั้น แต่มันเทียบไม่ได้เลยกับสิ่งที่พระเจ้ากำลังสำแดง และพระเจ้ากำลังจะนำพาเราไป ซึ่งเราไม่รู้หรอกอนาคตคือยังไงด้วยซ้ำ แต่มันมากเพียงพอแล้วล่ะว่า ยี่สิบ กว่าปีที่พระเจ้านำมา คุณไม่รู้จะไว้ใจเลยได้มากกว่านี้อีกแล้วอะ เพราะฉะนั้นมุมมองความเป็นจริงของเรามันเปลี่ยนอย่างสิ้นเชิง อืมมันมันมันต่อขยายมากกว่า มันยังคงมีอยู่แหละ เพราะนั่นคือแก่นที่พระเจ้าสร้างเรามา เหมือนเมล็ดพันธุ์นี้มันอยู่ในตัวเรา ที่มันทำให้เรามีความเอะหลายๆอย่าง แล้วทำให้เราค้นพบพระเจ้ามากขึ้น แต่ถ้าเราจะจบอยู่ในโลกของเรา พี่ก็คงเป็นแค่เมล็ดนั้นอยู่ แต่พอวันนี้เราเราใช้สิ่งที่พระเจ้าให้เป็นประโยชน์ แล้วก็เห็นพระเจ้าเปิดเผยออกมา มันเลยทำให้เราเห็นว่าในความเป็นจริงอ่ะ พระเจ้ารักเรามากกว่าที่เราคิด พระเจ้ามีแผนการแผนการที่ล้ำลึกมากกว่าที่เรา คิดจินตนาการได้ พระองค์มีสิ่งต่างๆซ่อนอยู่ลึกและกว้างและสูง มากกว่าที่เราแบบ ใช้ทั้งหมดของชีวิตก็คิดไม่ออก มันจึงเป็นประสบการณ์การเดินทางกลับไปสู่ ความจริงของพระเจ้าในอีกรูปแบบหนึ่งมากกว่า ถามว่า reset คือเปลี่ยน journey มากกว่า การ reset คือสมัยก่อนเราจะคิดว่าชีวิตมันเกิดมาบนโลกแล้วก็ใช้ชีวิตเดินไป วันหนึ่งก็ตายทำประโยชน์ให้โลกนี้ อย่างดีก็มีรูปปั้นสักอันหนึ่งให้โลกนี้ภูมิใจก็น่าจะพอละก็น่าจะ happy หรือมีชีวิตที่มีความสุขเล็กๆของเราก็โอเค แต่พอมามาเห็นความจริงของพระเจ้าในการเดินทางกับชีวิตนะครับ มันคนละเรื่องเลยถามว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ดีไหมพระเจ้าก็ไม่ได้ดูถูกนะ มันก็เป็นสิ่งที่ดีจริงๆ แล้วมันก็โอเคสำหรับเรา อันนี้คือ major journey ใหญ่ที่สุดที่พระเจ้าเรียกว่า reset upside down เลย มันเหมือนในขณะที่เราไม่ได้ทิ้งแผนในอนาคตนะ แต่ว่าเรากำลังลงลึกมากขึ้น เพื่อให้จริงๆแผนเรามันปรากฏแล้วมันไปไกลกว่าเดิม มันคือการกลับไปค้นหาว่าจริงๆเราเป็นใครกันแน่ในพระองค์ ถ้าเราเป็นพระฉายพระเจ้าแสดงว่าเราเป็นเศษเสี้ยวหนึ่งที่เป็น เป็น reflection หรือเป็นสิ่งสะท้อนพระลักษณะของพระเจ้าบางอย่าง แล้วเราก็จะค้นหาสิ่งเหล่านั้นนะครับ เพื่อนำไปสู่จุดเริ่มต้นของการทรงสร้าง และสิ่งดีงามทั้งหมดที่พระเจ้าใส่ไว้ เราจะตกหล่นลงในมาตรฐานความบาป ซึ่งอันนี้เราก็รู้กันอยู่แล้ว มันจึงทำให้เราเป็นเช่นนี้ในทุกวันนี้ มันก็จะมี journey back ไปสู่สิ่งที่พระเจ้าสร้างไว้และตั้งต้นแผนการดีไว้ของพระองค์ ไม่ว่าจะผ่านชีวิตของเรา ให้สะท้อนพระลักษณะของพระองค์มากขึ้น ผ่านกลไกต่างๆ ทุกครั้งที่เรารู้สึกผิด รู้สึกละอายใจ รู้สึกกลัว ถ้ามองแบบสายตามนุษย์ทั่วไปมันก็คงไม่น่า ไม่น่า ไม่น่าจะดีสักเท่าไหร่ แต่จริงๆแล้วพวกนี้คือเศษเสี้ยวของสิ่งสะท้อนที่พระเจ้าอยากให้เราเห็น เพราะถ้าเราเห็นแล้วเรารับและโอบรับโดยความรักของพระเจ้าได้ เราจะเติบโตจากสิ่งเหล่านี้ แล้วเราจะกลับไปสู่จุดมุ่งหมายเดิมที่พระเจ้าสร้างเรามาตามพระฉายของพระองค์ อันที่สองเราเดินไปค้นพบพี่น้องคนในโลกนี้มากมาย ทุกคนล้วนเป็นกระจกบานใหญ่ให้กับเรา เขาก็ล้วนสะท้อนพระลักษณะพระเจ้าบางอย่างมาสู่เรา เมื่อไหร่ที่เราชี้ออกแล้วบอกว่าเขาไม่โอเค เราก็พลาดโอกาสในการจะเป็นเหมือนพระเจ้ามากขึ้นทันที แต่ถ้าเราเห็นเขาเป็นกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนกลับมาว่า เฮ้ย ทำไมเรารู้สึกแบบนี้ มันมีอะไรบกพร่องหรือขาดไปในตัวเรา เมื่อนั้นนะครับ กระจกบานใหญ่กว่าที่พร้อมสะท้อนขึ้นสู่ข้างบน ก็คือพระเจ้าจะเกิดขึ้นในเรา เราก็จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเป็นเหมือนพระองค์ได้มากขึ้น ฉะนั้นการเดินทางในโลกนี้มันคือการเดินทางเพื่อค้นพบพระเจ้าในกันและกัน เสริมสร้างกัน แล้วก็กลับมาสะท้อนถึงสิ่งที่เป็นแผนการของพระเจ้าสูงสุดในชีวิตเรา มากกว่านั้นคือการทรงเรียกคำเชื้อเชิญฝ่ายวิญญาณที่เราได้รับแต่ละวัน การที่เราจะแกะรหัสออกให้ได้ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมันมีอะไรซ่อนอยู่ มันไม่ใช่แค่พระพรซ่อนอยู่นะ บางทีเราชอบใช้คำนี้เนาะ แล้วมันก็จะแบบว่าพระพรต้องเป็นสิ่งดีดิ อะไรเงี้ย ไม่ใช่อะ มัน มันมีของขวัญซ่อนอยู่ ซึ่งเราอาจจะไม่ชอบของขวัญชิ้นนี้เลย แต่มันดีสำหรับเรา ฉะนั้นการเดินทางกลับไปสู่จุดเริ่มต้น คือการที่เรายอมรับโอบรับเปิดพื้นที่ออก และขอพระเจ้าเติมในส่วนที่เราไม่ชอบใจ หรือเราไม่โอเคเลย หรือเราไม่มีแรง หรือเราไม่ไหว มันก็คือชีวิตความเชื่อที่เติบโตขึ้น ฉะนั้นการ reset ของพี่คือการ reset กลับไปเป็นเหมือนพระองค์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ในโลกใบนี้ ที่พอจะมีแรงกำลังบวกกับการขอกับพระเจ้าเพิ่ม แค่นี้ครับ พี่มันก็ง่ายแค่นั้น ส่วนทุกอย่างความสำเร็จแผนการการทรงเรียก สิ่งที่พระเจ้าอยากให้ไปถึงนิมิตเป้าหมายมันดี แต่สำหรับพี่แล้วอ่ะมันไม่ได้มีค่าไปมากกว่าการที่วันนี้เราเป็นเหมือนพระเจ้ามากขึ้น เท่าไหร่เท่าไหร่บ้าง เพราะเราไม่รู้หรอกว่าพรุ่งนี้เรายังอยู่ในโลกหรือเปล่า การมีเป้าหมายเป็นสิ่งที่ดี เป้าหมายมันมีฟังก์ชันคือพาให้เราเดินต่อแล้วไม่หมดแรง แต่เราไม่ได้อยู่บนโลกนี้เพื่อพิชิตเป้านะ นี่คือสิ่งที่พี่บอกตัวเอง เราแค่สัตย์ซื่อแล้วกลับมาเป็นเหมือนกับพระองค์ ฉะนั้นอย่าโดนเป้าหลอกหรือลวงอะ ว่ามันจะต้องสำเร็จ มันต้องเสร็จ พระเจ้าให้แล้ว มันต้องผ่านมือฉัน มันต้องได้ มันต้องได้อย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่ที่ส่วนตัวเรียนรู้เยอะมากว่าความสำเร็จไม่ใช่ของเรา พระเจ้าต่างหากที่ให้เกิดผล แต่เราต่างหากที่ต้องเปลี่ยนเหมือนพระเจ้าทุกวัน อันนี้คือสาระสำคัญมากกว่า ครับ
ถ้าคุณต้องการให้พระเจ้า reset ชีวิตคุณ หรืออยากรู้จักพระเจ้ามากขึ้น inbox ที่ CBNThailand หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง